ใบความรู้ที่ 3 การจัดการระบบห้องนิเทศวิถีใหม่ หลังจากที่เราได้ส่งอีเมลไปยังผู้เข้าร่วมประชุมแล้ว ผู้เข้าร่วมประชุมก็ทำการเช็คอีเมลแล้วก็เข้ามาในระบบของแอป Google Meet ก็จะมีผู้เข้ารับการประชุมกับเรา2ท่าน ดูที่สัญลักษณ์ของคนนะคะ ก็จะบอกเราเป็นผู้จัดการประชุม แล้วก็มีผู้เข้ารับการประชุมทั้งหมด2ท่านนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของทางซ้ายมือนะคะ ที่จะเป็นรหัสเราสามารถพิมพ์รหัสนี้นะคะ ให้เข้าประชุมได้ในส่วนของที่จะเป็นอุปกรณ์อื่น ก็สามารถพิมพ์รหัสเข้าไปได้ สัญลักษณ์ในการเปิดไมโครโฟนหากต้องการใช้เสียง เราก็สามารถเปิดได้ กล้องก็เช่นเดียวกัน หากต้องการให้เห็นภาพผู้เข้ารับการประชุม หรือว่าตัวเราเองก็สามารถเปิดที่กล้อง ส่วนการส่งความรู้สึกก็จะมีในส่วนของหากเราต้องการใช้เราก็สามารถคลิกได้ค่ะนำเสนอทันทีแล้วก็ยกมือนะคะ อันนี้ก็พูดไปในส่วนของใบความรู้ที่2แล้วแล้วก็มาดูตัวเลือกเพิ่มเติมก็จะเป็นไวท์บอร์ด แล้วก็เปลี่ยน layout เต็มหน้าจอใช้เอฟเฟกต์ภาพ เปิดคำบรรยายแทนเสียง ใช้เสียงจากโทรศัพท์รายงานปัญหา ก็เราก็คลิกที่จุด3จุดนี้เพื่อทำการใช้เมนูแต่ละเมนู ในที่นี้จะลองพาเปลี่ยน layout ดู เราต้องการเห็นผู้เข้ารับการอบรมทั้งหมดนะคะ เราก็มาเลือกที่เมนูต่างๆ ก็จะเป็นแบบอัตโนมัติค่ะ แล้วก็จะเป็นแบบเรียงชิดกันก็จะสามารถเห็นผู้เข้ารับการอบรมได้ทุกคน สปอตไลท์ก็จะโชว์เฉพาะผู้ที่เปิดไมค์หรือว่าผู้ที่กำลังนำเสนอ ก็จะเห็นหน้าจอที่ชัดขึ้น แถบด้านข้างก็จะเห็นทั้งผู้นำเสนอ ก็ผู้เข้ารับการประชุมด้วย ในส่วนของการใช้เอฟเฟกต์ภาพ ตัวนี้จะเป็นการเปลี่ยน background นะคะหรือพื้นหลัง เราก็จะสามารถเปลี่ยนได้โดยที่ในส่วนของแอปพลิเคชัน Meet ก็จะมีให้ หรือว่าเราจะสามารถทำขึ้นมาเอง แล้วก็เปลี่ยนเป็น background ด้านหลังของเราได้ หากต้องการออกจากห้องประชุมนะคะ เราก็สามารถกดออกจากการโทรได้ทันทีค่ะ